อ่ะเปิดคลิปเปิดภาพมาทักทายกันช่วงนี้ มาพ้อกันกับบรรยากาศการเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้มีธุระเข้ามาในเมืองมาทำธุระในเมืองครับพี่น้องผม เบิ่งท้องฟ้าบรรยากาศนี่ป๊อดโธ่แดดจ้าแดดแจ่มพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนครับ หลายมื้อมาแล้วอากาศร้อน อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศเบิดทุกหม่องทุกที่ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เปิดภาพมาพ้อกันช่วงนี้ กับบรรยากาศการเดินทางครับพี่น้องผมมื้อนี้เข้ามาธุระที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องผม เบิ่งบรรยากาศเบิ่งท้องฟ้ามื้อนี้ป๊อดแดดจ้าแดดแจ่มพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนครับ อ่ะช่วงระยะเดินทางเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้อง <laughs> อากาศแดดร้อนโอ้ยร้อนคักร้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านก็เฮ็ดงานบ่ได้ดอกมื้อนี้ พักงานในบ้านในสวนไว้จักหน่อยก่อนครับพี่น้องเข้ามาธุระ เสร็จธุระพุ่นละแดดร้อนๆมีเวลาก็จังสิเฮ็ดใหม่ครับพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดหยังก็บ่ได้ดอกช่วงนี้อากาศมันร้อนแรง ไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การเดินทางไว้นำกันครับผม เข้ามาในเมืองครับพี่น้องมื้อนี้มาทำธุระแต่ว่าเสร็จธุระแล้วล่ะกำลังจะเดินทางกลับบ้านครับผมช่วงระยะเดินทางกลับบ้านได้เอาบรรยากาศพี่น้องเบิ่งจักหน่อย ถนนสายเก่าสายเดิมครับพี่น้อง ถนน ร้อยเอ็ดสุรินทร์ครับผม เป็นถนนสายหลักคือเก่าแล้วครับพี่น้องผมละ สุรินทร์ศรีสะเกษ บุรีรัมย์นางรอง ไปได้ทุกที่ครับพี่น้องถนนเส้นนี้ ระยองจันทบุรีพุ่นละครับพี่น้องผมไปได้เบิดครับผมแยกมันมีหลายแยกหลายมอน ไปไป เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้อง ถนนก็โล่งพี่น้องเอ้ยช่วงกลางเว้นรถบ่ค่อยหลายดอก รถบ่ค่อยมี วิ่งสะดวกสบายครับพี่น้อง อากาศ ถึงว่าอากาศร้อน คนก็บ่อยากไปไสเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอากาศมันร้อนหลาย ออกไปในเมืองก็โอ้ยพี่น้องมันร้อนหลายบ่เป็นตาย่างดอก ตอนนี้เพิ่นกำลัง เอ่อเตรียม จัดงานกาชาดนำโอ้ยรถก็ไปยากรถติด ในเมืองร้อยเอ็ดก็ได้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอก อีกจักบ่กี่มื้อนี่ สองสามมื้อไปหน้านี่โอ้ยหาทางวิ่งบ่มีดอกรถก็ได้ ติดในเมืองร้อยเอ็ด คนก็สิเข้ามาเที่ยว การเที่ยวงานพาลูกพาหลาน เข้ามาเที่ยวพักผ่อนเพราะว่าช่วงนี้จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ หลายๆคนก็ไปทำการทำงานช่วงระยะปีใหม่เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ระมัดระวังในการเดินทาง ไปไปครับพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจพี่น้องผู้ที่เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่กลางแดดเด้อครับผมอากาศร้อนๆ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนครับผม ตรงนี้มีเมฆ ก็บ่หลายครับพี่น้องเมฆก็มีน้อยๆ แดดมาตั้งแต่มื้อเช้าพู้น สิเบิดมื้ออีกคือเก่าล่ะครับพี่น้องอากาศร้อนแรงช่วงนี้ หน้าหนาวแต่ว่าอากาศร้อน ไปไปพี่น้องเดินทางใกล้จะถึงบ้านแล้ว อีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับพี่น้องเพราะทางมันโล่ง ใช้ระยะเวลาบ่โดน ตรงแน่หน้าแล้งป๊าดหญ้าอยู่ข้างทาง กำลังออกดอก ต้นไม้ก็เริ่ม สลัดใบแล้วครับพี่น้องใบไม้ร่วงจักหน่อยก็ออกดอก จะเข้าสู่ฤดูกาลหน้าผลไม้แล้วครับพี่น้องบ้านนี้ นี่เข้าสู่เขตตำบล โนนตาลบ้านพ่ออุบลนะครับพี่น้องถึงที่โรงเรียนลูกสาวเรียนแล้ว ยาคูมาส่งแล้ว โอ้ทางเทศบาล ก็เตรียมตั้งเต็นท์นะครับพี่น้องพูนอยู่ฟังพูน ตั้งเต็นท์ ตั้งด่าน ดูแลความสงบเรียบร้อย ในเทศกาลปีใหม่ เริ่มเรือแล้วเบิดสัญญาแล้วมั้งนี่โรงปูน รื้อออกแล้ว ไปไปครับพี่น้องจะถึงบ้านในบ้านนี้ บรรยากาศหน้าแล้งจังซี่แหล้วครับพี่น้องบ่คือหน้าฝนหน้าฝนนี่เบิ่งทางใดก็เขียวไปเบิด หน้าแล้งก็จะ ต้นไม้แห้งกรอบนะครับผม นี่ใกล้จะถึงแล้วครับพี่น้องถึงปั๊มเซล ก็คือจะเข้าสู่บ้านพ่ออุบลนะครับวันนี้ อันนี้ก็ประมาณ ร้อยเมตรร้อยกว่าเมตรนะครับพี่น้องก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเป็นบ้านพ่ออุบลครับผม จะเข้าซอยแล้วปากซอย เข้าหมู่บ้าน บางบ้านบางเทื่อนก็เริ่มประดับไฟแล้วครับพี่น้องเริ่มประดับไฟใส่ปีใหม่แล้วไปไปครับพี่น้องเข้าซอย ถนนเข้าสู่หมู่บ้านละบ้านนี้ ไปพักผ่อนก่อนครับพี่น้องโอ้มาถึงนี่แดด เมฆเริ่มบังแดดแล้วครับพี่น้องมาจุดนี้
คือบ่ตัดกกคูนออกมันตาย
ตัดแล้ว
ต้นไม้ตายก็ตัดถิ้ม
มีเวลาตัด ตัดมีเวลาตัด ท่านนี่ปลูกยาครับพี่น้องพวกนี้เบี้ยยา ยารายได้เสริม แม่บ้านก็บ่สบายนั่งอยู่ข้างไอมาตลอดทางพี่น้อง เข้าสู่หมู่บ้านนะบ้านถึงแล้วครับพี่น้องจะถึง แยกเข้า บ้านพ่ออุบลแล้วบ้านนี้แยกน้อยๆคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่นี่เป็นคักอีนะ บ่ได้อยู่ได้เศร้าจักเสียพ่อเฒ่า พ่ออุบลนี่ล่ะบ่ได้อยู่ได้เศร้าเสียเลี้ยง งัวเลี้ยงควายโอ้ยโอ้อยากมันนี่นี่เทิงผัวเทิงเมีย พ่อเฒ่าพ่ออุบลนี่ล่ะครับพี่น้องไปถึงแล้วบ้านนี้ ถึงจุดหมายแล้วถึงบ้านนะครับพี่น้อง ไปไปครับพี่น้องเข้าบ้านบ้านนี้ ถึงบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงจุดหมายปลายทาง ด้วยความปลอดภัยครับพี่น้อง ถึงแล้วบ้าน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้เป็นกำลังใจตลอดมา วันนี้กับพี่น้องโชคดีมีความสุขสู่ขู่สู่คนครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผม